เม็ดตองเกาะ ไปเก็บสวนแม่เท่าใดเนี่ยค่ะ ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ
บนดอยนะ เขาก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ไว้บนเตาเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ กิโลสา สวัสดีตอนเช้านะคะ โห ที่นี่คือแบบหนาวมาก แล้วก็เมื่อคืนฝนตกด้วยนะคะ บรรยากาศนี่คือไม่อยากตื่นตอนเช้าเลย โอมูเชอเปอร์ เก้ากาเนาะ มูกาพัตติเก้ากาเนาะ สวัสดีพี่ๆ ทุกคนนะคะ นี่บรรยากาศเป็นไงคะ ตอนเช้าที่หมู่บ้านห้วยหวายค่ะ คือเมื่อคืนฝนตกนะ บรรยากาศดีมากเลยนะ สวัสดีน้องพลอย น้องพลอยมะม่วงดองนะ ตั้งชื่อใหม่ละ มะม่วงดองอีกแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวแพทจะพาพี่ๆ ทุกคนนะคะ ไปเที่ยววัดบ้านใหม่ห้วยหวายนะคะ ไปดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้คือบรรยากาศก็คือเย็นๆ นิดนึง ก็ไม่ถึงกับว่าหนาวมากนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปกันบนวัดค่ะ วัดป่า เขาบอกว่าที่นี่คือพระเพิ่งจะลงไปในเมืองนะคะ ก็เลยน่าจะไม่มีพระ แต่ว่าแพทก็อยากขึ้นไปดูค่ะว่าวัดที่นี่เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ว่าเหมือนบ้านแพทหรือเปล่า ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นหมู่บ้านค่ะ โอ้ มองไม่เห็นเลย หมอกเต็มนะคะ หมู่บ้านที่นี่เขาก็เจริญเจริญมากเลยนะคะ แต่ว่าในหมู่บ้านเนี่ยส่วนมากก็ใช้หลังคาเป็นตองเกาะอยู่ แล้วก็เป็นบ้านไม้ไผ่อยู่นะคะ โอ้ แต่ละบ้านนี่คือฟืนนี่เต็มบ้านเลยค่ะ เรานี่ไม่ค่อยได้มาแบบหมู่บ้านคนเยอะๆแบบเนี้ย ก็เลยเหมือนสมัยก่อนที่คนเขายังอยู่ด้วยกันเยอะๆ เพราะว่าที่ที่เราอยู่นี่คือมีแค่หลังเดียว อีกจุดหนึ่งก็มีแค่ประมาณ 30 นะคะ ที่นี่เขาอยู่ถึง 70 กว่าหลังเลยนะคะ เยอะมาก โอเค ตอนนี้แพทมาถึงวัดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายด้านหลังให้ดูนะคะ ก็เป็นบริเวณวัดนะคะ ขออนุญาตเข้ามาดูสถานที่หน่อยนะคะ สงบดีค่ะที่นี่ เงียบสงบ ข้างบนก็จะเป็นโบสถ์เล็กๆ นึกถึงบรรยากาศตอนเราเด็กๆนะคะ ตอนเช้ามานี่หาส่อง อ๋อ อ๋อ นี่ค่ะ อันนี้น้องในหมู่บ้านนะ ใช้เวลาเรายิงหนังสติ๊กนี่ แต่ก่อนเราใช้ก้อนหินนะคะ แต่เดใช้นี่นะ เม็ดตองเกาะ ไปเก็บสวยไหมเท่าใด เนี่ยค่ะ ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ ดูเม็ด เบามาก
นี่
นี่ เบาไหม อ๋อ สามารถที่ไหน ไม่เคยเห็นเม็ดเลยนะคะ เนี่ย เม็ดจะเป็นแบบนี้ จังหวะนี้นี่มีหลายลูกเลย จังหวะ ไปเก็บสูเสีย
สูเสีย
แต่ใครว่าสูเสียพื้ เอ้ย แต่ใครไหน ลูลาซาเนี่ย แต่ใครเนี่ย ใครนี่ไปเก็บสู แต่ใครน่ะ
นี่ ไปกินสัว อ๋อ ปลาสูบไว้นะ อ๋อ นี่ค่ะ เม็ดที่เราจะไปปลูกนะ คือเอาจริงๆอ่ะ แพทเห็นแต่ใบนะ ไม่เคยเห็นลูกเลยนะนี่ วันนี้นี่ได้มาเห็นแล้วเนี่ย ปะต่อยเนาะ ปะอ่อยสิ ปะอ่อยละ อ๋อ ก็คือ อ๋อ แล้วกินข้างใน
นี่
เออ แลกกว่า แลกกว่า นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้ข้างใน ป้อใครนะ นี่สามารถกินได้ด้วยนะคะ
หนูไว้ที่ปุ๊
อามานะ
กิ
นี่ อันนี้มีนี่ อีพี่อ้อมปะกี้สุดใครเนี่ยอี เออ
โลละเลยละ ละปรีค่ะแม่ซอฮะเหรอ
สิเนี่ย
อ๋อ เออ
อีปะกี้สุดใครน่ะ
จะขี่นะอ๋อ
อ๋อ เบน่ะ ปอก อ๋อ นี่ อากิ
กิน จะเถียงจะทำเนี่ย จะเมีย อันโลละลืมมือเนี่ย
นี่สามารถกินได้นะ เปลือกอะ เม็ดนี่กินไม่ได้ เอาไว้ยิงนก โตโช ปะทีได้อะไรพื้ ปะได้ทีก็แย่ สารโอ้โห ปะทีอะคิโนโฮโด นี่ค่ะ เราเห็นเม็ดแล้วนะเนี่ย สวยมาก
พวกคนแล้วกว่าทื่อโจ
แล้วกว่าขี้อะ แล้วชี้แล้วกว่าขี้อะ
เอาไปสัตว์เทียวน่ะ
นี่ค่ะ ในกระเป๋าน้องเต็มเลย อะไรก็ไม่รู้ มันจะอะไรคะ เอ้ย ของเล่น ของเล่นตอนเด็ก โอเคค่ะมั้ย อาชาเมื่อไหร่ละ เอ้ย พวกอะ
ว้าว ว้าว
เนี่ยค่ะ ตอนเด็กนี่เคยเล่นกันไหมคะ ปูเซโทเนาะ แล้วก็อันนี้เราใช้เป็นกระดาษแล้วเราขยำ ขยำในปากเงียบ เงียบ เงียบ แล้วเราใส่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ยิง แล้วก็จะมีเสียงปืน เอ้ย นี่ ยังมีของเล่นแบบนี้นะคะ ตอนเด็กๆนี่เราจะเล่นแบบนี้นะ เด็กสมัยใหม่เล่นอะไรคะ เล่นมือถือค่ะ <laughs> ต้องหาแบบนี้ให้ลูกเล่นนะ จะได้ตื่นเต้นนะ ค่ะ วันนี้ฝนตกนะ เราไปไหนไม่ได้เลย ดูพีพีกำลังจะหาเมล็ดพันธุ์แบ่งให้แพทนะคะ เนี่ยพี่
อีจูกลงกันนะ อีดีที่ไหน
อันนี้ค่ะ เม็ดแตง เม็ดแตงกะเหรี่ยง นี่นะคะ พี่จะแบ่งให้แพท เพราะว่า
มาจ้ะ
จะมาให้ค่ะ ไปตัวสายเนาะ ใช่ไหม ตัวสาวเว้ย
ช่วยถ้าแกถูกไป มันจะสีนี่งอกันยอดเลยนะ
เนี่ย อันนี้เม็ดแตงนะคะ เดี๋ยว เพราะว่าที่บ้านแพทอะไม่มีละ ก็เลยจะเอาไป ไปอ่ะพี่
มาอาจี
มาอาจีอะ มารีบ
สบาย
เออ เดี๋ยวนะ อันนี้อันถั่วฝักยาวนี่เรามีนะคะ เราไม่มีแต่แตง
อีกขั้นนี้อ่ะ
ลูซามาพี่เดาอะ
ลูซาโอ้ดิบิลดอกเลยเนี่ย
ดับเลยเนี่ยน่ะ
ดอกเลยเนี่ย
อันดักที่โดน
โอ้เจ๊มัน
แต่มันไหนที่จะลูซาหรือ
เนื้อ
เอาอันนี้นี่เม็ดถั่วเหลือง
ลูซาเล็กๆ
เนาะแล้วก็เลยพี่ออมเดือวีดีเกวีดีกว่า
เนี่ยไอ้ข้าจีน่ะจง
พี่ข้างใหญ่ทีเลยเนี่ยค่ะคนบนดอยนะเขาก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้แบบนี้นะคะแล้วก็ไว้บนเตาเนี่ยค่ะ บนเตาไฟ
มันก็ลง
ก็จะ นี่ค่ะเปิดท้าย
กูดูขึ้นข้างหน้าจริงๆ
อันนี้ไม่รู้ว่าพี่ๆเก็บอะไรไว้นะคะ ต้องมาแกะดู บางครั้งก็ห่อไว้จนแบบว่าลืมนะคะว่าห่ออะไรไว้ แม่หนูก็เป็น สองชั้น เฮ้ย ถั่วเน่า
เมน
จะเละค่ะ
ไป ทนนอเด้
ถั่วเน่า ถั่วเน่า <laughs> สุดไม่ตักลีแหละ
เนี่ย
อันนี้เป็นถั่วเน่านะคะเนี่ย ถั่วเน่า ถั่วเน่าอือนะถั่วเน่าอือเดินต่อต้มใส่วิเลยใช่ไหม
อันนี้เนี่ย
นั่นพาสิว่าจะสัวเนี่ย
ตะกี้ดิ
คือยายนี่เก็บไว้อย่างดีมาก คิดว่าน่าจะกินสัก 3 ปีข้างหน้าหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นี่ว่าเป็นเมล็ดพันธุ์นะคะ
ปลาที่ที่พ่นปลาเนี่ย
เดี๋ยวพี่นอนเศร้าเศร้าหน่อยเลย
โอ้ยโอ้ยข้างกัน
อันนี้เอาไว้กินดีกว่านะ อันนี้ยายคงลืมไปแล้วค่ะเนี่ย นี่พี่ อันนี้ก็เป็นพันเม็ดถั่วลายเสือ นี่ค่ะหมอพี่อะไร
ท่านจะจุดนี้
อันนี้ก็เป็นอะไรไม่รู้นะคะเราแกะดูก่อน พี่ๆก็บอกว่าจำไม่ได้เลยว่าคืออะไรนะคะ
โอ้ย
เราก็ไม่รู้เป็นอะไรแกะดูก่อน เย่พี่ดีทีดอ
ดีเชียสบู่ดีเชียชิบดีเชีย
อ๋อ
มาปรีดิมาจุกบีจุกบีแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นเม็ด มันน้อยเนี่ยเม็ดมันน้อยนะเป็นชิโพเด เป็นชิโพเดสีดำนะคะแล้วก็อันนี้เป็นแตงกะเหรี่ยง
ถ้าทำน้อยสองเตียง
ไม่ใช่อะไร อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเป็นอะไร เราก็จะแกะของพี่ๆดูพี่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน อีกเช่นเคยว่าห่ออะไรไว้ อ๋อมุสา
มุสาเชีย
อันนี้เป็นพริกนะคะนี่มุสา
สกอเนี่ย
อ่ะสกอ
สกอที่
อ๋อไม่ใช่มุสานะคะสกอมะเขือ
สกอที่
สกอจะกอสกอหนัก หมดแล้วนะคะ เราก็จะแบ่งของพี่ๆไปแค่นี้นะคะ เอาไปปลูกบนดอย บาลีปี
ดิที่ไหนที่เราเลย
บาเล่ บาเล่เต็มดีดี ตับลือตับลือ ยายบอกว่าแค่นี้ไม่พอ ยายเติมให้อีกนิดนึงนะ โอ้ย บรรยากาศคือแบบน่านอนมาก ฝนตกนะคะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปหาเหยือกกล้วยกันนะคะ ในนาของพี่อ้อมค่ะ จะพาพี่ๆคนไปดู ตอนแรกกะว่าจะไปหาปลานะ แต่ฝนตกค่ะ หนาวมาก
เนี่ย หมูพูที่มันขายฮอทดอกลูกชิ้นตัวเนี้ย
เฮ้ย โอบีเนอะ โอบีเนอะ อ๋อ เดี๋ยวเต้นสิงานละ ไม่สิงานให้ห้าเลยละ
เดี๋ยวกันเหรอ
ตอนนี้เรามาถึงนี่ในนา ยังไม่ถึงในนาของพี่อ้อมนะคะ พี่อ้อมบอกว่านู่นนาอยู่ข้างบนนู่นนะ เราก็เลยเดินกันค่ะ เดินขึ้นไปแล้วก็วันนี้จะพาไปหาหัวปลีหรือดอกโคซานะคะ ไปหาของป่านะ ของ พลอยเป็นไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม ถนนเป็นยังไงบ้าง เหมือนทางบ้านเราไหม ฮะ ทางไหนดีกว่า <laughs> เป็นไงพลอย อะไรนี่
อะไรก็ไม่รู้
เต็มเลย ดูทางค่ะ เข้าป่านะ เขาบอกว่าเข้าป่านะ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นนานะคะ ของชาวบ้าน เป็นนาขั้นบันไดเหมือนกันนะคะ พี่ๆทุกคนได้ยินเสียงน้ำไหมคะ โอ้โห ลำห้วยที่นี่น่าจะน้ำถ้าจะเยอะค่ะ ป่าที่นี่คืออุดมสมบูรณ์มากนะคะ มองไปทางไหนก็มีนกเยอะมาก แล้วก็ที่เนี่ยเขาทำไร่หมุนเวียนกันนะคะ โอ้ ดอกซากุระเมืองไทยใช่ไหมคะ ไม่แน่ใจนะว่าเรียกอะไร พลอยมาจะด้วยหนึ่งก่อน อีกค่ะ แกคือหรือยังอะ เก็บพริก โอ้ ป่าที่นี่คือแบบอุดมสมบูรณ์มากนะคะ อุดมสมบูรณ์กว่าบ้านแพทเป็นแบบหลายเท่าเลย ไง อะไร โอ้ น้ำนี่เยอะเลย น้องพลอยขาเปียกแน่นอน โอ๊ย ได้นะละ สวัสดีค่ะ คิดตัวมาซา ฮะ ปีนี้นะคะ พี่อ้อมก็เตรียมพื้นที่ที่จะทำไร่แล้วนะคะ นี่ ลา ลา น้องพลอยเป็นยังไงบ้าง ฮะ เป็นไงบ้างคะ ฮะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร สบายดี เหนื่อยไหม โอ้ นกเยอะมากเลยนะคะ นี่ ปีนี้นะคะ พี่อ้อมก็เตรียมพื้นที่ที่จะทำไร่แล้วนะคะ นี่ ลา ลา น้องพลอยเป็นยังไงบ้าง ฮะ เป็นไงบ้างคะ ฮะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร สบายดี เหนื่อยไหม โอ้ นกเยอะมากเลยนะคะ นี่ โอ้เลอ ดอกอะไร ดอกสีแดง ต้นงิ้ว ต้นลูกที่เราจะมาเอานะคะ กิโลซา ก็แล้วอยู่ก็แล้วพี่อ้อม ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ต้นสูงมากเลยอะ บ้านแพทในต้นนิดเดียว สูงมาก ลูกอะไรไม่รู้นะ เหมือนพุทราเลยแต่ก็ไม่ใช่ อีเนี่ยปะอ๋อชัว สิยุยซาเนี่ย นี่ค่ะ ยังไม่สุกนะคะ ถ้าสุกนี่คือเม็ดจะเป็นสีแดงๆ อร่อย ตอนเด็กอะชอบกิน พอโตมาเท่านั้นเลยค่ะ ก็ไม่เห็นเลยเลย ฮะ อะไรมีชัว เอาเมียสาวก่อนดึกเลยอ่ะ นี่ได้มาแล้วนะคะ กิลอสาขมๆนิดๆถ้ากินเนี่ยก็หมูราดหมูเอาใส่กระเป๋า
กิลอสาเนี่ยซูปอเลย
ไม่ใช่ เพราะว่าปีนี้นี่คือพี่อ้อยพี่อ้อมก็จะมาทำไร่ตรงนี้อยู่แล้วนะคะ มันก็ต้องเอาออกอยู่แล้ว เดี๋ยวกูหมูราเลยใครสิไงเก็บตัวไปละ เอาไปตำกินนี่คือแบบอร่อยมาก ตัวเนี้ย อร่อยอะ กูหมูใหญ่ กูหมู
อะวิดิสิ
วิ บอลมัน นี่ค่ะ กิลอสา กำลังแบบกำลังพอดีเลยนะคะ ถ้าไปตำน้ำพริกกินก็อร่อยมาก ถ้าต้มนะ ถ้าเรากินตรงเนี้ยมันก็จะแบบ
ต้มจิ้มน้ำพริก
ต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้ หรือว่าเราตำ เราต้มเนี่ยค่ะ แล้วก็ตำน้ำพริกก็อร่อยเหมือนกัน ข้างในจะแบบ อ่ะ ขอก่อนเลย อ่ะ ก็หมูอ่ะ ขอก่อนเลย ใช่ เวลาเรากินนะ มันก็จะนุ่มๆ แล้วก็ละเอียดมากเลยนะ ข้างในเนี่ย โอ้ แถวบ้านแพทนี่ต้องไปหาแบบทาง เขาเรียกว่า ที่ไกลๆ ในห้วยอะค่ะ หัวปลี หัวปลีอะ ปกติวิธีที่ โอ้ย โอ้ย จี ฮะ นี่ โอ้โห ใหญ่มาก เอา ปกตินี่จะเห็นแต่แบบนั้นนะ นั่นแหละ ที่แบบห้อยลงมาแบบนั้นนะ แต่นี่จะขึ้นตรงกลางเลย
เดี๋ยวมันจะ I had toซอย
อ๋อ โอ้ จะมีเธอ โอ้ ต้นซากุระเต็มเลย เราก็จะเก็บต้นผักกูดกันนะคะ ผักกูดที่นี่เยอะเหมือนกัน นี่มีไอ้ นี่ค่ะ กอรอดอ กอรอดอ บรรยากาศที่นี่แบบชื้นๆนะคะ แล้วก็แบบไปทางไหนนะก็จะเห็นต้นซากุระเต็มเลย เพราะว่าที่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่อากาศเย็นมาก ในหมู่บ้านนี้นะคะ นี่ได้เยอะเลย ลูกอ๊อดก็เยอะเลยนะคะ ลูกอ๊อด ฮะ
ดูใหญ่มันก็หมดละ
เนื้อ นะคะ คือว่า ขึ้นอินชิกานี่ <laughs> เสือเล่นชิกา ก็ไม่รู้นะ แปลกๆ ไม่เคยเห็นนะคะ มีลูกด้วย นะคะ มีนกเยอะมากเลยมากินต้นเนี่ยค่ะ เชื่อพอ กินน้ำแบบ คือกินน้ำดอกสีแดงนี่เลยค่ะ นี่ นี่นะคะที่เขากิน เหรอพลอย หนาวไหม ฮะ
หนาว
บนเขา
เย็นเลยอะ
ไม่รู้ภาษาได้ยัง ฮะ <laughs> เกือบ เกือบ นี่ จะบ้านเหรอ โอ้โห นี่ไง ว่าบ้านแพทก็มีเยอะ ที่นี่เยอะกว่าค่ะนี่ สวนพี่อ้อมนะ โอ้โห เต็มเลยนี่ ต้องเอาไป เอาไปบ้างค่ะ นี่
กินได้ไม่ใช่เหรอ
กินได้ ล้างจืดแดง
อาเชีย
เงือทิเชระ
ไม่ได้จ่อยว่ะ
โอ้ย น้ำหวานมาก
จ่อว่ะ จ่อว่ะ
เอ้ยคิว
เนี่ยปอสิ
เนาะ ที่วะ หวานเนาะ
มันก็เหมือน
อะไร นี่ค่ะ บารมี นี่ค่ะ อันนี้นะคะ วันนี้เรามาหาของกินในป่านะคะ เราได้กิโลสาแล้วก็อันนี้เป็นสมุนไพรนะคะรางจืดสีแดงนะคะ แล้วก็ในกระเป๋าพี่อ้อมก็มี ใบมะกรูดไม่ใช่ <laughs> ใบผักกรูดนะคะ แล้วก็หัวปลีนะคะ แล้วก็ได้มาครบพอแล้วนะคะ เยอะแล้วเดี๋ยวเรา ก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ เพราะว่ากลัวฝนตกตอนแรกว่าจะหาปลาอีกนิดนึงนะคะ แต่ว่าน่าจะไม่รอดแล้วค่ะ กลัวฝนตกแล้วก็เมื่อกี้เรามานี่คือถนนเหมือนจะลื่นนะคะ เราต้องรีบกลับไป แล้วอย่างเราต้องกลับไปในเมืองด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวยังไงคลิปนี้แพทขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะแพตตี้ยังไม่หายไปไหนค่ะ ยังอยู่ในหัวใจเสมอนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
นี่
รีบไปเนาะ แต่ตอนแต่ผักโรชิงไง
นี่ปลามาเรื่องคันนี้แซมมาแม่ นี่
เออ
เราไม่ได้จะเพลจะเพลเด็
อันนี้ ทางบ้านแพทนะคะ ห้อยอันที่ตรงห้อย คอ ควายค่ะ จะไม่เป็นแบบนี้นะ แต่ที่นี่นี่ โอ้ใหญ่อลังการมากกลุ้งกลิ้งกลุ้งกลิ้ง เนื้อเสกรอกรากรอกรากเราใช้ตลิ้งตลิ้งตลิ้ง
ทำไมต้องใส่
ทำไม เพราะว่านั่นไง เวลาเราไปหาวัวหาควายจะได้รู้ว่าเอออยู่ตรงนี้นะไง ต้องใส่ไว้ค่ะ อีอามาไปแกเซมิแกเซเนาะ หวาน น่ารักมาก
แต่เขาจะ
บ้านดีอะแต่มา ชิงไงพวก